ท่านผู้ชมครับความขัดแย้งระหว่างจีนและเกาหลีใต้ที่สืบเนื่องมาจากการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธทาร์ดของสหรัฐนั้นเริ่มขยายวงลุกลามไปเรื่อยๆแล้วนะครับอย่างล่าสุดนี้ครับจีนถึงกับเรียกคืนรถสัญชาติเกาหลีกว่า สี่หมื่นสี่พัน คันโดยอ้างว่ามีปัญหาเรื่องความปลอดภัยครับ สำนักงานกำกับดูแลตรวจสอบและรับรองคุณภาพของจีนเปิดเผยครับว่าจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนมีรถยนต์ยี่ห้อฮุนไดรุ่นซานตาเฟ่ถูกเรียกคืนแล้ว สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คันครับเนื่องจากพบจุดบกพร่องที่อาจทำให้เครื่องยนต์ดับส่วนรถยนต์รุ่นเกียร์บอเรโกถูกเรียกคืนอีก หกร้อยหนึ่ง คันเนื่องจากดุมล้อรถยนต์หลวมส่วนรถยนต์รุ่นเกียร์โซเรนโตถูกเรียกคืน สี่สิบ คันเนื่องจากท่อเครื่องยนต์บกพร่องที่อาจทำให้น้ำมันรั่วและติดไฟได้ครับ ก่อนหน้านี้ทั้งฮุนไดและเกียร์มอเตอร์สซึ่งเป็นบริษัทในเครือต่างก็ประสบกับปัญหายอดขายรถยนต์ที่ลดลงอย่างมากนะครับนับจากที่เกาหลีใต้ตกลงติดตั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธทาร์ดของสหรัฐและจีนตอบโต้ด้วยมาตรการทางเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆของเกาหลีใต้โดยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาจีนนั้นห้ามกรุ๊ปทัวร์ไปเกาหลีใต้และยังสั่งปิดห้างสรรพสินค้าของลอตเต้หลายแห่งทั่วประเทศจีนครับเกาหลีใต้นั้นต้องการใช้ระบบทาร์ดเพื่อป้องกันภัยจากขีปนาวุธของเกาหลีเหนือแต่ประธานาธิบดีมุนแจอินสั่งระงับการประจำการเพิ่มเติมหลังจากติดตั้งไปแล้วส่วนหนึ่งครับ